โมงถามจริงฮะ แล้วผิดเวลาจะให้ทำไงบอกสิ นัดสิบสามนาฬิกา นะ เราอะมาถึงตรงสิบสามตรง อืม ลองบอกพี่หน่อยสิว่า คนที่ไม่ตรงเวลาเนี่ย ต้องทำยังไง
พี่บอกมาถึงเที่ยงดูแชทไหม ดูแชทไหม
ใช่พี่บอกมาถึงเที่ยงแต่พี่ต่อเวลาให้มาถึงบ่ายโมง เท่ากับมีเวลาเตรียมตัวอีกหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ตราบใดที่พี่ไม่บอกว่าออกกี่โมงระบุเป็นเวลาเป็นตัวเลขเป็นวินาทีไม่มีหลักฐานไม่มีความผิด
คนเรามันก็ต้องมีสามัญสำนึกบ้างไม่ใช่ว่าเออ ทิ้งงานคนจนแล้วไปรับงานคนรวยอย่างนี้มัน ไม่ใช่ เออเงินรางวัลได้มามันก็ต้องแบ่ง กันไม่ใช่ว่าเออยักยอก เอาคนเดียวตัวเองจะเอาเยอะๆมันมัน ทำไม่ถูกนะนิสัยแบบเนี้ย รู้เปล่า นะ รู้ไหม
อยู่เฉย
อันนี้พี่พูดเป็นกลางๆพี่ไม่ได้ว่าใครพี่บอก คนเราจะอยู่ในวงการนี้ได้มันต้องซื่อสัตย์ สุจริต เราก็ต้องมีใจทำด้วยใจไม่ใช่ว่าทำเพื่อเงิน ทำงานเนี่ยเอาใจมาก่อนเงินเนี่ยมันจะมาตาม ตามใจของเราตามใจที่เราให้ไป เราให้ใจมากไปเท่าไหร่เงินมันก็จะมามากเท่านั้นแหละ
ๆเขาให้ใจน้อยให้เงินเขามาก
ไม่ใช่ ถ้าเอาเงินมาเป็นที่ตั้งอ่ะอ้าวโอเคมันก็จะได้เยอะแต่ก็ได้แค่ครั้งเดียวแค่นั้น ระยะยาวมันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเราไม่ได้ทำด้วยใจเราทำด้วยเงินเนี่ย ยากทำด้วยเงินเนี่ย ดังจริงวะดังมัน ดังมันก็แบบชั่วครั้งชั่วคราวแป๊บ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  ก็ต้องดูยาวๆกันไป อืมคนเราถ้ามีศักยภาพมีคุณภาพมีความสามารถอ่ะ มันก็เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆโตไปนั่นแหละ
พูดถึงใครเนี่ย
ไปเจอ ไปเอาต้นใหญ่มาลงดินเลยมันก็ไม่มีราก ลมพัดมามันก็ล้มแล้ว ที่พูดถึงทุกๆคนแหละที่ เข้ามา มาฝึกมาร้องอยากดีอยากเด่นอยากดัง พอมีชื่อเสียงหน่อยก็ตัวเองจะต้องรับงานได้ราคาเยอะๆใช่ไหม แต่เริ่มคิดไปหรือเปล่าว่าเออคุณภาพ และความสามารถของเราและกาลเวลามัน เหมาะสมที่จะรับได้เยอะหรือยัง ทำเสร็จแล้วเขาจะไม่ด่าตามหลังมาใช่ไหมอย่างเงี้ย อืม
ไม่มีอ่ะ
นี่นี่ที่พี่พูดนี่ไม่
ไม่เคยโดนด่าตามหลัง
พูดเนี่ยไม่สนใจนะ อืม
เนี่ยเขาก็บอกว่า กินอีกแล้ว
ก็คนเราเกิดมามันถ้าไม่กินแล้วมันจะอยู่ได้ไหมนะ เออ
ก็เนี่ยก็เพิ่งได้กินเนี่ย
ก็คนเรามันก็ต้องกินไหมล่ะ เออ ร่างกายต้องการปัจจัยสี่อาหารเป็นอันดับหนึ่ง ที่อยู่อาศัยเป็นอันดับสองยารักษาโรค แล้วก็อะไรอ่ะเครื่องนุ่มห่ม เราได้ครบยังอาหารได้แล้ว ที่อยู่อาศัยมีไหมยารักษาโรค
ขาดโทรศัพท์มือถือ
มันไม่ใช่ในปัจจัยสี่มันไม่จำเป็น
ปัจจัยห้า
ไปคุยกับขี้พระบิดาไป เคยเห็นถังไอ้หมัก
อืม
เคยเห็นไหม
ไม่เอา
อืม
ถ้าพี่พูดมาอีกรอบนึงนะ ครั้งแรกพี่ลงรถเลย